มิว นิษฐาถ่ายรูปคู่ลิซ่าหลังไปดู BLACKPINK เอ็นดู Blink คนนี้ไม่ได้ไปแต่อินสุด เป็นอีกหนึ่งคนดังที่ได้ไปดูคอนเสิร์ต BLACKPINK World Tour ของวงเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดัง BLACKPINK ซึ่งสำหรับนางเอกสาวมิว นิษฐาที่ล่าสุดนั้นได้เผยภาพขณะที่ไปดูคอนเสิร์ตที่สนามศุภชลาศัย พร้อมด้วยโมเมนต์สุดฟิน แชะภาพคู่ลิซ่า blackpink ที่หลังเวทีอีกด้วยล่ะค่ะ โดยงานนี้มิว นิษฐานั้นก็ยังได้ลงภาพลูกสาวน้องมารินในโพสต์เดียวกัน ซึ่งดูมีความเป็นแฟนคลับตัวน้อยอินคอนเสิร์ต BLACKPINK แบบสุดๆ แม้ว่าจะไม่ได้ไปด้วยพร้อมแคปชั่นว่า Blink ตัวน้อยที่บ้านก็อยากไปดูด้วย เป็นโมเมนต์ที่น่ารักและก็น่าเอ็นดูมากๆเลยล่ะค่ะ ขณะเดียวกันก็แอบมีดราม่าเบาๆเลยล่ะค่ะ เมื่อมีหลายคนนั้นเข้ามาถามว่าทำไมมิวถึงได้ไปถ่ายรูปหลังเวทีแบบนี้ ซึ่งทางด้านคุณแม่ของสาวมิว นิษฐานั้นก็ได้ออกมาคอมเมนต์ชี้แจงด้วยตัวเองเลยว่า น้องลิซ่าชวนพี่มิวไปดูคอนเสิร์ตค่ะ รู้จักกันเป็นการส่วนตัว แต่มิวมีซื้อตั๋วไว้แล้ว ก็เลยเอาดอกไม้ไปให้กำลังใจน้อง และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ